Don't wanna know, no, no, no. It's taking you home, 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 and loving you so, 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 so. The way I used to love you, no, I don't wanna know, no, no, no.
We don't talk anymore. We don't talk anymore.
It's taking you home, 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 and loving you so, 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 so.
We don't talk anymore like we used to
The way I used to love you, oh, I don't wanna know.
do.
Wasted. The more I drink, the more I.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Palmmyzan Saki นะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องจะมาแจ้งหรือประกาศว่า เราอาจจะไม่ได้วาดรูปให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะ ในกระดาษหรืออะไรต่างๆก็ตามนะคะ เพราะ ต้องเล่นจะเข้นะคะ ถ้ามือเป็นอะไรขึ้นมาก็ จะไม่สามารถวาดภาพได้นะคะ ก็เตือนไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นไรก็จะถ้าไม่เป็นไรมากเราก็จะพยายามวาดนะคะ แต่ถ้ายังไงอะ ถ้ามันเป็นมากแล้วก็ อาจจะ หยุดวาดภาพไป สักพักจนกว่าจะหายนะ เพราะว่าเล่นจะเข้ต้องซ้อม นานนะคะทุกคน ก็จะมาประกาศแค่นี้นะคะ ก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ ยอดไลค์ก็ลดลงนะคะ คนดูก็ลดน้อยลงนะคะ จาก 20 กว่า 10 กว่า ตอนนี้มีแค่ 6 7 8 คนนะคะ ไม่ใช่ยอดซับนะคะ ดูแค่ไม่กี่ครั้งเองนะคะ จะหมดกำลังใจแล้วอาจจะปิดช่องไปเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย